คนวันนี้เราอยู่กับเกม ที เอฟ ที นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นกันเองนะครับผม
เออ
แต่ละคนวันนี้มีใครบ้างครับ มีทศมดกรคิวคิววีทศเพชรต้อมนะครับผมผู้เล่นประมาณ ยี่สิบกว่าคนนะครับ
เอ้ย
แขกรับเชิญพิเศษ
แขกรับเชิญพิเศษนะครับผมคุณลอสทางครับผมตบมือ เย้ เรื่องนะ โอเค
เสียงตบมือ
ไม่เจ้ายังไม่พร้อม
ไม่จะอย่าไปครับ
<laughs>
ลุมกินลุมไปกินลุมไปกิน
นี่ครับผมหน้าแต่ละคนก็จะเป็นแบบนี้ครับผมตามเอฟเฟกต์ที่ขึ้นเลยโบ้งใส่หน้าพวกมึงปุ๊บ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 อ่า
ทศในพูด ทศ ทศในในในพูดคำว่าก๋วยเตี๋ยวดูที่ทศ
เฮ้ย
พลังของเจ้านั่นก็คือ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยว
พลังของเจ้าก็คือ
ทศทศพูดคำว่าก๋วยเตี๋ยวดิทศ
ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เจ้าโดนคำศัพท์ก๋วยเตี๋ยวเรียบร้อยแล้ว
ทอดวันนี้กินอะไรวะเพื่อน
ก๋วยเตี๋ยว
ได้ได้ไปข้าวแล้ว
<laughs>
ดีไหม
พวกเจ้าพวกเจ้าจะหนีคำสาปก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ไปตลอดกาล
อยู่โรงพยาบาลไหนครับพี่
เฮียไอ้เฮียทศ
เอาบอกคุณต่อสู้คนแรกฮะ
กู
ใครวะ
เอาเจรันทอสดีเหี้ย
ไอ้เฮีย
มึงใครเนี่ย
อุ้ย
กูไงไอ้น้อง
อ๋อบอยซ่า
กูมีสามตัวเองไงมดมีเยอะจัง
เออคิวมี
อ่าฮะ
ไม่ใส่ไอเทมกูด้วย
เป็นสิบเลยแม่ง
มันฟาดไงมันมันรีบอัพมือทศมันเก็บตังค์ไว้อัพเที่ยวอย่างเดียวเลย
กูโปร อุ้ยเหี้ยเจ็บจัด นามิไอ้สัตว์
กูเยอะจังไงมดอ่ะ
โอ้ยคิวมี
กระจอกจังกระจอกต้องกระจอกจังเลย
นั่นจำนวนเลย
เออ
ได้กบแม่ง
นี่เด็ก ไอ้
ของดาว
เจ็บ
ยัง
แล้วด้วย
ที่จะรอทำแล้วนะไอ้รอทำอุ้ย พี่อุ้ยน้องกินเล่นพังอะครับทุกคนน้องกินเล่นพังครับน้องกินเล่นพัง
เมื่อกี้เล่นพังครับหมดทุกคนโปรดซื้อตัวพังให้หมดตัว
เชี่ย ก็กดไปเลย <laughs> แล้วกัน
<laughs> ดูไอ้น้องเอ้ย กินไอ้น้อง
โยนแจ๊เหรอ คือว่า
ไอ้เราถามเป็นแจ๊บโอ้เจรันทศ
แจ๊จุดก็อยู่ที่กู อยู่มา
เจอฮันเตอร์ไนน์คุณตะบองเพชร
อุ้ยเชียร์แผลกินว่ะแม่กินมีมีที่เข้าอ่ะ
กดเล่นซูเปอร์แฟนใช่ไหมอ๋อเขายังไม่ได้ซูเปอร์แฟนนึกว่าถ้าเป็นซูเปอร์แฟนถ้าเล่นซูเปอร์แฟนอะตัวที่มึงเห็นไหมตัวที่เปล่งแสงอะตัวที่มันเหมือนกับว่ามีไอ้นั่นของ
เออเพิ่งเพิ่งซื้อมาคิวเมื่อกี้ไม่ทันได้ลง
ของนะ มันจะมีของมันจะมีของ
แล้วถ้า แล้วถ้าซุปเปอร์มัมอะ
นะ
ซูเปอร์มัม
ถามพัง
ไปกันต่อฮะ
น้ำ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  เอาเจอล็อตอ่ะ
สวัสดีรันทศ ทศ
เอ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้กอนเล่นนามิเฮดไลเนอร์เหมือนกัน
มันเปลี่ยนได้ตอนหลังๆมันเปลี่ยนได้
ไม่ดูดูดูด้วยไอ้กอมเล่นอะไร
ใจตรงกันเพื่อนเราใจตรงกัน
ไอ้กอมไปเล่นดิสโก้แล้วก็มึงอะไปเล่นไอ้เดสเดสเซเลอร์ มันก็อย่าง
ทำไมอาร์คเมนแม่งดอกตังแค่บาทเดียววะ
แต่
ตัวนี้
จ้า
แต่
แปดบิตด้วย
แต่แต่ว่าของไอกรมันเก่งกว่านะของไอกรมันบิดดิสโก้มันมีลูกบอลดิสโก้ไว้ให้เต้นโกโก้ด้วย
ไม่รู้ทำเหี้ยได้กูตั้งไว้ <laughs> หลังเอาแค่ I try so hard and got so hard
อุ้ยเท่
เอ็งแก๊สโซฮอโอเยเยแก๊สโซฮอแพง
ไม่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 กูร้องแค่นั้นพอมึงไม่ต้องร้องตาม
ใช่กูจำได้เพลงนี้กูจำได้ กูว่าเกมนี้มีแต่มีแต่ทศคนเดียวใช่ไหมที่ทรมานอยู่
มันไม่เคยเล่น
มึงเอาทศ
ไม่กูเคยเล่นนะแต่คือกูไม่ได้เจอหนักเหมือนเหมือนที่เจอพวกมึงเนี่ย <laughs> พวกมึงตึงไปอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยไม่ตึงนะกูว่าพวกเรากระโปงแล้วนะ
ไอ้มดเนี่ยตึงกว่าเพื่อนไอ้เหี้ยมดเล่นทุกวัน
เออไอ้มอสอะตึงใช่ใช่ไอ้มอสอะ
ตึงนี่อะไรไอ้สัตว์กวนกวนกระจอก
ไอ้มดเล่นทุกวันไอ้มดเล่นทุกวัน
กูดูครับ
เฮ้ยเจี๊ยบหาละ
ทุกวันว่ะเป็นทุกวันว่ะไอ้เหี้ยเจไอ้จีนเฮ้ยเจจีน
วัดเฮียก่อน
สวัสดีเพชร
เปลี่ยนบอลที่อะไรกูเห็นกลับไปเล่นพังอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้จีนไอ้สัตว์กลับไปเล่นพังเกลียว ไอ้เหี้ยพังควยอะไรพังควยอะไรไอ้เหี้ยชนะกูไม่ได้
เหี้ยหนายิบหาย
อู้ขอยมดตัวเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลย
แพ้อยู่ดีเดี๋ยวปะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจีนทำไมมึงฆ่าคาเรนตัวกูไม่ตายวะเด็กขี้
เออ เฮ้ยตานี้ทศตายเลยปะเนี่ย
เฮ้ย
ยัง ยังได้อีกเทิร์นหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นกับ
เดี๋ยวนะ โอ้โหอีมัน
ไอ้ทศมึงหยิบผ้าขนหนูมาพาดบ่ารอเลยทศ
โอเค
เออ
ใครฆ่าทศนะ
เพชรกูไม่ยอมเพื่อน
เอ้ยยังไม่ตายเลือด
ไปก่อนแล้ว
เลือดตั้งยี่สิบเจ็ดโอ้
เอาหัวดีทศเพื่อน
ลีเดอร์บีอย่างนั้นเลย
ไม่ตายหรอกสู้กูกูแพ้
ทศของมึงเหี้ยอะไรดิแม่คอยทศไอ้สัตว์โคตรควยเลย ไอ้
ฮะ
<laughs> ไม่รู้มันขำอะไรกูขำด้วย
ไอ้สัตว์หมัด มึงลองคิดดูนะหมัดสามหมัด ธนูสองอัน กันเวทหนึ่งไอ้เหี้ยของแท่งไม่มีเลยทอด
อ๋ออ๋ออ๋อหมาย
ใส่ของ
แค่นั้น
ถึงของในคลังใช่ไหมเออทำอะไรไม่ได้
เออ มึงมึงใส่หมัดหมัดได้แล้วหมัดหมัดสักตัวนึงเอาหมัดหมัดสักตัวนึง
ใครยังบวกกันอยู่วะ
ต้องซุน
กูไง
อ๋อโอเคโอเคหมัดหมัดรับทราบ
กับ
โอ้ยเหี้ยกว่าจะตายเนาะ
เออสวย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 เยี่ยมชนะกู
ไอ้เพชรเนี่ยคนฆ่าไอ้ทศ
อ้าวลืม
ไม่ตายยังไม่ตายก่อนเพชรอย่าฆ่า
เฮ้ยไม่
ตาย
กู
แล้วทศไม่
สี่
ทศไม่ได้ใส่ของนี่หว่า
เฮ้ยไม่ตายดีไม่ตายดีไม่ตายดี
เอาเออลืม
ไม่ตายทศไม่ตายไม่ตาย
ทศทศ
ตาย
ทศ
ไม่ตาย
เออ
โอ้ยเหี้ยเพชรนี่แม่งชอบฆ่าเพื่อนแม่งนิสัยไม่ดีเลย
แล้วทศไป เหี้ยเพชรนี่ไหนไม่ดีว่ะเพชรนี่ไหนไม่ดีว่ะ
โอ้
จริงจริง
หลังไม่ดี
เพื่อน แม่งเพชรนิสัยโคตรเลวเลยแม่ง
เออเร็วเร็วเยี่ยมเร็วเพชร
จริงจริงเลยจริง
เร็วเร็วเร็ว
ฆ่าทุกคน
สวยมัดสวยชนะกูสวยสวยสวย
จะยั้งมือก็ยั้งไม่ได้ <laughs> หยุดตีก็หยุดไม่ได้
เออ มันกูกูกูขายแล้วรู้ว่าเจอทศกูขายทิ้งแล้วนะ
อุ้ย
เออได้ยิน
โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
จบจัด
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
หัวเราะหัวเราะชอบใจ
หัวลงหัวล้อ หลังดังกว่านะพี่ชาย
เอ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอา
อุ้ย เฮ้ยโดนนะ โดนนะ
ไอ้เหี้ยกลัว
เว้ย
อยาก
เลย
เอา
เจอน้องกินจังอะ
สัตว์กลัวขน
เว้ย
อยากอุ้ยเฮียมี
กลัวขนตูด ลุกเลยเหี้ย
มีออยวะมันมีออยมี
มีหมี่เกี๊ยวแน่มึง
มี
เจอน้องกินหน่อยไอ้เหี้ยตอมตอมกินนะตอมกินตอมกิน
เหลือแน่สัตว์
ต้องกินว่ะอ่ะ
กระเจกินกระเจต้องกินไอ้เหี้ยกระเจต้องกินอาล
ต้องไม่ต้อง
ี
กูเจอใครนี่เฮ้ย
ไอ้เหี้ยทุกคน
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยกูเจอไอ้ต้อม
ทุกคนไม่สนใจกระดานตัวเองเลยหันมาดูกระดานในนี้หมดไอ้เหี้ย
เอาเลย
เอาวะ
เอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาลูเซียนไอ้เหี้ยลูเซียน
เอาว่ะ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 
เฮ้ยชนะมาเฮ้ย
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยแปลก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 
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เอา
อ๋อเจอเจอหลังป้อมเจอหลังป้อม
กันตอในควาย
เนี่ยป้อมไอ้ต้อมไอ้ต้อมอยู่กับกูเนี่ยต้อมอยู่กับกู
ใจหิว โอ้ยแม่โดนรถทำ
เกณฑ์ขาทัดตัวป่ะ
กูดูไอ้กินก่อนเลย <laughs> กูดูไอ้กินก่อนกูไม่ดูอะไร
อะไรเหรอ กินก่อนด้วยกินก่อน
ขาทัดอย่าตัวไปตัน
เอาละครับ
ด้วยกินก่อนไปกินก่อน
กาลีนกับลอสไทม์ครับผม
โอ้ยกินไอ้เหี้ยโดนยับเลยอ๋อเรี้ยบร้อย
โอ ยโอ้ยเรียบร้อยครับผม
โอ้ยตอนมึงอะตัวเต็มตีนเลย
เอ้ย
เฮ้ยยังไงยังไง ยังไงยังไง
เอ้
ยังไง
ย
เออเตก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 
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังก่อน
เตกเตกเตก
เอ้
เออ
ย
แหม
โอ้โห
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งครับผม
แม่งเงยไม่น่ากดผิดแต่ได้นาวีอยู่แล้วมั่ว
เยี่ยได้สองเกมอ่ะ
ข้ออ้างปะ
โอ้ยแม่งเล่นนาวีเล่นมีโคตรตัวโคตรควายเลย
กูไม่เจอใครว่านานครับ
เจอคิวดิคิวมันตึงไอคิวมีโซน่าสองดาวอะ
เจอคิว
เอาผมตอนนี้อันดับแปดคือทศนะฮะอันดับเจ็ดคือการีนนะครับผม อันดับหกก็ได้จะเป็นกู
ว่าน้อย
มาก่อน
ไปเลย
อันดับห้าคือบังกอน
เย้
เอามาจับภาพกันต่อนะฮะ อันนี้อันดับหนึ่งนะผมที่อยู่ตอนนี้ก็คือคุณมดนะฮะตามด้วยแขกรับเชิญนะลอสถามผมแล้วก็จะเป็นตะบองเพชรแล้วก็ ที่ใกล้ตายมากสุดก็คือคุณคิวนะครับผม
ไม่เคยกลัวอยู่แล้วไอ้น้อง
เจอที่เจอหมดว่ะเดี๋ยว
เออเจอเจอปะ
ไม่ต้องมาดู
ว้าว
<laughs> มึงเอาไปดูมันมั้ย <laughs> เมื่อกี้
เดี๋ยวมันมันมาดูกูก่อน
ครับผม
วิธีไม่แกแตกก็ดูจากตัวละครละ
ก่อนที่จะตีมังกรนะฮะใครจะเป็นการสู้เกิดขึ้นนะครับผมเรามาดูกัน เราจะจับภาพมาที่คุณตะบองเพชรนะฮะ
พี่คิวแล้วเซตพี่ไปไหนอะพี่
เอาคุณต่อสู้ของเขาคือคุณตะบองมดนะฮะผม
อะไร
เซตพี่ไปไหนอะพี่ดวงไม่ดีอย่างนั้นเลยเหรอ
นั่นน่ะ เซตกูมีอยู่แค่
โอ้โหเหี้ยอะไรวะนั่น
เซตพี่อยู่ตัวเดียว
เออก็ตัวก็สองตัว
เห็นบาร์โค้ดปะ
ก็เบ้นเบ้นตัวนึง
เลือดบาร์โค้ด มอเตอร์ไคเซอร์ปะ
ไอ้เหี้ยโดนยิงตายหาไปเลยทีมก
อุ้ยเฮียู ลงล่างมา หากาลี
อ่าครับผมชัยชนะแมตช์นี้เป็นของคุณมดนะฮะผมในไฟนี้
เฮียอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอแพดเวลกาวตังเต็ม แปลกๆ
ไอ้เพชรมันเริ่มมึงลดแล้วเหรอวะ
เจอตัวสามตัวเจอตัวห้าบาทสามดาว
อ้าว
อ้าวครับผมอันดับที่
นี่
เออ
สี่ครับผมเป็นคุณคิวนะครับผม
กูไม่มีเซตอ่ะ
ตอนนี้ top สามของเราครับผมมีคุณมด
อุ้ยอะไรนี่ไอ้เหี้ยอะไรนี่
ที่พลาดเดี๋ยว
โอ้ยตั้งแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ไอเพชรไอเพชรทำตัวห้าบาทสามดาวคือโอกาสชนะแล้วเนี่ย
โอ้
ไปเลยเพชรไปเลยโชจินโชจิน
เชียร์เพชรเชียร์เพชรเชียร์เพชรไอเพชรชนะมดได้ไอมดตายคนแรกคือกูพวกพวกกูบรรลุแล้วเว้ยเพชรพวกมึงเป็นความหวังของพวกกู
แพทนี่โอ้ จริงจริงแพท ไอ้นี่มึงอะไอเอ็กโคมึงเนี่ยเปลี่ยนนะ
เดี๋ยวเจอจีนเดี๋ยวเจอจีนจีนสี่
ไม่ไม่ไม่คนแพ้ไม่มีสิทธิ์พูด
ว้า
<laughs> เหี้ยเอ็มมารอดแล้วตึงเลยดิคนเนี้ย
เอ้ยของซับของซับไอ้เพชรของซับมาแล้ว
เพชรรู้บอกทุกคนเชียร์มึงอยู่นะเว้ยไม่ให้มึงฆ่าไอ้มดได้
ใส่ของซับด้วย
กูเล่นไม่ถูกแล้วมึงเย็นๆนี่กูเล่นสะดวกเลยครับ
เท่ากับเท่ากับมึงชนะแล้วเนี่ย ไม่ไม่
ไอ้แม่มึงใส่
ไม่มึงชนะก็ไอไอลอสไทม์ชนะคือแบบว่าพวกกูดีใจละ
มึงใส่โยยุไอ้ เอ้ยมึงใส่ วอร์มอกเลยวอร์มอกวอร์มอกคาเซนตัวอ่ะเอา
เฮียมดแอบดูเพื่อนหลาวนี่
ของก่อน
เพชรสู้ๆเพชรสู้ๆเพชรสู้ๆ
เด่นเด่นเด่น
ใช้ได้พี่มันใช้ได้พี่ใส่
เพชรสู้ๆเพชร
อุ้ย
ใส่ใส่ใส่ของใส่ของ
เอาเลยเพชรเพชรเอาเลยเพชร
เชี่ย แรงจัด
ใส่ของใส่ของ
เอ้ยเพชรเอาเลยเพชรเอ้
แรงจัด
ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เชี่ยพลังของเงินตรา
ไม่ไม่พลังของเพื่อนเพื่อนทุกคนที่อยากให้มึงแพ้ไอ้มด
ไอ้เหี้ยไอ้เห
มึงเอี้อพลังมิตรภาพไอ้สัตว์มึงดูไว้ไอ้
ยโดนโดนเอาไป
พลังแห่งเงินตรา
มด ไอ้เหี้ยพลังโชเนนไอ้เหี้ย
เพชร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  เพชรซื้อซื้อโซน่าสองตัวให้ไวเลยหาเร็วหา
<laughs> ไอ้มด
คิว
หาโซน่า
ไอ้มดมึงโดนพลังโชเนนพวกกูแล้ว
เกินไป เชี่ยนี่มันหนึ่งวี
เก็บ
กูค้างอยู่
ไม่ไม่ไม่พลังโชเนนไอ้มดวิญญาณของเพื่อนที่ตายไปแล้วได้สิงอยู่ในตัวเพชรอะดิ
มึงรู้จักวิญญาณปิตาภาพไหมเพชรเอาของแท้งเพื่อน
เออ มึง
แท้งใส่ให้กับ
มือมันก็แค่ตัวร้ายในการ์ตูนโชเนนไอ้มด เพื่อนกูอะพระเอก
เออมันดูดเลือดเยอะไอ้น้องตาเจอจิ
ยืนดูดเลือด
เดี๋ยวได้ดีแล้วของ
นยิงยัดแม่
แรกเอาลง
หมดเหี้ยอะไรไร้สาระไอ้
แล้ว
เออ
เวรมึงดูหมดเหี้ยอะไร หมดเหี้ยอะไร
เอ
ของกินดิ
หมดเหี้ยอะไร
อเอ็มมาล่อแล้วไงเอ็มมาล่อแล้วไงเอ็มมาล่อ
ของกินดิ
เออไม่ต้องอะไร
แล้วไง เอ็มมาล่อแล้วไงอ่ะ
โดนพลังชม
โดนพลังโชเนนนะดิ
โคตรอภิวเลย
หมัดแรกของทศนะหมัดสองของกีนหมัดสามของต้อมหมัดสามของกูนะหมัดสี่ของไอคิวนะ
เอ้ย
อย่าหาทางชนะไม่เอาไม่เอา ไม่มึงต้องตัดจบแล้วมึงต้องยอมแพ้แล้วเนี่ยจะได้จบ happy ending เพื่อน
ตัวลายเหรอ
เออเออ
ตัวลายเหรอ
เออตายร้ายมันก็ต้องตายแล้วนี่เพลง My Hero ขึ้นมาแล้วเนี่ย
แต่ไม่
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้
เฮ้ย
อุ้ย
เหี้ย
เฮ้ยชิบ
อุ้ย
เฮ้ย
หาย
เหี้ยตัวร้ายเฟสสองไอ้สัส <laughs> ชิบหายแล้ว
ตัวร้ายได้
เชี่ย
เฮ้ยชนะได้ไงวะพี่
เป็นยานางเอก
เหี้ยตัวร้ายเฟสสองมาว่ะชิบหายแล้ว
ได้เวลาแล้วเพื่อน
เฮ้ยโอ้โห
เพชรได้เวลาแล้วหาสามดาวห้าบาทสักตัว
ไอดีละ
เหี้ย
ต้องรีบเลยพี่เบสสิบแปดวินะ
เชี่ย
ไปเลย
ครับทันไม่ทัน
เพลงเพลงตัวร้ายกลับมาว่ะช็อตนี้ว่ะ
โลไปเลย
ดูนะครับคอมก็จะค้างนะ
ไม่ทันแล้วปล่อย
โลเลยเพชรโลเลยโลเลยโลเลย
เหี้ยตัวร้ายมาว่ะ
ไม่ไม่โลเลยเหรอพี่
เพชร เพชรมึงต้องโลเลยเพื่อน
สวัสดีพี่ชาย
ไม่ไม่มีตังค์นะ
เฮ้ย
ไอ้ เหี้ยเพชรตังเยอะนะ
ฮะพี่เป็นห้าสิบบาทใช่ไหม
เออ
ไม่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 
เกินเลยด้วย
ไม่ให้ตังค์เหรอพี่
ไม่ซื้อแล้วพอแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ยฮีโร่ยอมแพ้
ไม
รวยแล้วไม่ต้องใช้ตังค์เลย
่
ไม
ไม่ฮีโร่ของพวกเรา
่ ไม
เฮ้ย่
แต่ว่าฮีโร่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ยังก่อนแต่
กินไม่
ฮีโร่
ยังก่อน
ตายกินไม่
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ตายพัด
เฮ้ยเฮ้ยเคนเคนเออ
เอ้ย เอ้
เฮ้ย
เคน
ยเอ้ยเอาดิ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 โอ
ไอ้เหี้ยมันสามดาวไอ้ไอ้เหี้ยไอ้
้
ไอ้เหี้ยมันเหี้ยมันกระตัดสามดาว
ย เฮ้ยเย
เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันกระตัด้สามดาวไป
เยอะนะครับ เอออะไรอะไรตลกเหรอตลกเหรอตลกเหรอเอ้ยตลกเหรอ
เฮีย
ไอ้พี่ตลกเหรอ
ใส่หน้าไอ้มดใส่หน้าไอ้มดแบบ
ไม่ใช่
นะ
ว่า
ไม่ไม่ไม่พี่พี่ไม่ไม่
หน้าใหญ่ๆแปะไว้
พี่พี่รีบรีบไปรีบกดเลยกดเลยกดเลย
ขอภาคสองว่ะ
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้วเมื่อกี้พี่สนให้พี่
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว กูเป็นคนดูได้ปะกูเป็นคนดูอย่างเดียวได้ปะ
อะไร
เอ้ยเอ้ยไม่ได้พี่แป๊บเดียว
เออแป๊บเดียวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
เลยเออ
กว่าทศจะมา
กินข้าวดีกว่า
เอา
ก็มาเลย